สวัสดีครับวันนี้มาดูเต่าสุขใจนะเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินจะตอกสองโค้ดนะ นี่นะครับ มีทอทหารนะครับ แล้วก็เป็นโค้ดแบบนี้นะคล้ายๆภาษาจีนนะครับ สังเกตนะครับตามผนังโค้ดนะจะมีเส้นนะครับ เห็นไหม ปึ๊บ เห็นไหมครับ อ่าแบบนี้นะ จะไปดูตรงโค้ดภาษาจีนบ้างนะครับ เห็นไหมครับ นี่ แบบนี้นะเนื้อเงินนะครับ เดี๋ยวดูขอบตัดกันนะครับ ขอบตัดจะเป็นประมาณนี้นะ ฉีก นิดนึงนะครับ นี่นะ แล้วก็มีติ่งตรงนี้นะเหมือน เนื้อทองแดงนะครับ ขนาดไม่ค่อยชัดนะครับ อ่า ด้านหลังนะครับประมาณนี้นะ หูเจาะจะไม่ค่อยมีเนื้อปิ้นเท่าไหร่นะครับรุ่นนี้ นะครับความคมชัดความตึงผิวนะ นะแบบนี้นะผิวกระจกเลยนะใครมีแบบนี้ยินดีรับเช่านะครับสวยๆสองหมื่นบวกลบนะครับ สวยๆสองหมื่นบวกลบนะยินดีรับเช่านะครับส่งรูปมาดูได้นะตามไลน์ข้างๆนี้แล้ว S I G U N C M นะ S I G U N C M นะครับขอบคุณครับ